มีหลายวิธีในการดูแลโลกและปกป้องบ้านของเรา บางครั้งเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน และเราก็สับสน เครื่องมือนี้สามารถช่วยเราได้ เนื่องจากเครื่องมือนี้ขึ้นอยู่กับความรู้ ข้อมูล และการสร้างความตระหนักรู้ นำไปสู่การสะท้อนและชี้นำเราไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม โดยเริ่มจากการเลือกประเด็นสำคัญ เช่น อากาศ น้ำ ความหลากหลายทางชีวภาพ อาหาร การบริโภค และสังคมโดยรวม เครื่องมือนี้เชื้อเชิญให้เราใช้ชีวิตในฐานะพลเมือง ที่ตระหนักและกระตือรือร้นมากขึ้น สามารถใช้กับครอบครัว ในโรงเรียน และเขตวัด กลุ่ม หรือสมาคมอื่นๆ เป็นโอกาสสร้างความรู้แก่ผู้คนในการพัฒนาที่ยั่งยืน เครื่องมือจะช่วยให้ตระหนักว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบเดียวกัน ซึ่งเราแต่ละคนได้รับเรียกให้รับผิดชอบอย่างมุ่งมั่น ดังที่พระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่าไม่มีใครรอดโดยลำพัง เพราะเราทุกคนอยู่ในเรือลำเดียวกัน
พระสันตะปาปาตรัสเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและตรัสว่า โลกคือบ้านของเรา เรากำลังทำลายบ้านนี้ด้วยไฟป่า มลพิษ และการตัดต้นไม้อย่างไร พระองค์ทรงช่วยเราโดยมอบแผ่นพับนี้เพื่อรณรงค์ต่อต้านอันตรายที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผมเชื่อว่าถ้าเรามารวมกันและศึกษาหนังสือเล่มนี้จะช่วยเราได้ พระองค์ทรงประทานแนวทางแก้ไข เราทุกคนมารวมกัน เยาวชน ผู้ใหญ่ เด็ก และเราเสริมพลังให้กับบรรดาสตรี เพื่อที่เราจะสามารถต่อสู้กับอันตรายเหล่านี้ที่มาจากการตัดต้นไม้ เพื่อเราจะได้มีบ้านของเราที่น่าอยู่
เพื่อให้สามารถผสมผสานวิทยาศาสตร์เข้ากับความเชื่อ เพื่อดูว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความเป็นจริงที่แยกจากกัน ตรงกันข้าม ดังที่พระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสไว้ในสมณสารเลาดาโตซีว่า เราทุกคนอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ เราทุกคนมีบ้านร่วมกัน เราทุกคนอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน และเราทุกคนมีความฝันและจุดมุ่งหมายเดียวกัน เราต้องนำสารเลาดาโตซีไปทั่วทุกมุมโลก ทุกที่ที่พวกเขาต้องการให้เราไป เราทราบดีว่าทุกสิ่งที่เราทำสามารถสร้างความแตกต่างได้มาก ดังนั้นจะมีวิธีใดดีไปกว่าการเริ่มต้นจากความเชื่อ และรวมเอาคุณธรรมที่เราแต่ละคนมี พระเจ้าประทานหน้าที่ให้เรามีส่วนร่วมในการดูแลบ้านของเราที่นี่ในเปอร์โตริโก แม้ว่าเราจะเป็นขบวนการที่เราตั้งขึ้นมาเพียงไม่นาน เราเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่เรามีความเชื่อมั่น แรงจูงใจ และความไว้วางใจว่าเราสามารถรวมคุณธรรมทั้งหมดที่พระเจ้าประทานแก่เรา เพื่อดูแลบ้านส่วนรวมของเรา
ในฐานะคริสตชน ฉันเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างโลก และทรงมอบให้เป็นผู้พิทักษ์ดูแลโลกนี้ และแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นในอดีต แต่เราสามารถมุ่งมั่นที่จะสร้างสิ่งนี้ต่อไปในอนาคต
ฉันคิดว่าบ้านส่วนรวมของเรา คู่มือการดูแลโลกที่เราอาศัย จะเป็นแหล่งข้อมูลที่ยอดเยี่ยมสำหรับชุมชนโรงเรียนของเรา ฉันคิดว่าเราสามารถใช้คู่มือได้จริงๆ ตั้งแต่เกรด เจ็ดถึงสิบสอง ของเรา นักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี เป็นทรัพยากรที่ยอดเยี่ยม มีหลายระดับ แต่หนึ่งในนั้นคือ ความจริงที่ว่า สถาบันสิ่งแวดล้อมสต็อกโฮล์มได้ทำงานร่วมกับสมณสภา และพวกเขาได้ช่วยให้ข้อเท็จจริงมากมายที่สำคัญสำหรับเรา เพื่อแจ้งให้เราทราบก่อนดำเนินการตามที่เราต้องการ แต่ยังอยู่ในบริบทของสิ่งที่เราอธิษฐานภาวนาขอ และทำไม แน่นอนว่าวิทยาศาสตร์และศรัทธาจำเป็นต้องอยู่ในการเสวนา และนั่นคือสิ่งที่เราพูดถึงกันมากที่นี่ ในฐานะโรงเรียนคาทอลิก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงชี้แนะแนวทางกับเลาดาโตซี แต่กับเยาวชนโดยเฉพาะ และพวกเราที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้แก่เยาวชนมากยิ่งขึ้น ฉันคิดว่าเราพูดถึงคนหนุ่มสาวที่เป็นอนาคต และความจริงก็คือ เราดาโตซีท้าทายเราว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร และเราต้องดำเนินการอะไรบ้าง เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นอนาคตที่เราทุกคนสามารถเชื่อมโยงและเป็นเจ้าของได้
เนื้อหาที่คุณส่งมาให้ในอัครสังฆมณฑลของเรา เราสามารถแบ่งปันได้ ขอบคุณกรรมาธิการอภิบาลเกือบ ยี่สิบ คณะที่เรามี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผ่านทางกรรมาธิการอภิบาลนิเวศวิทยา นอกจากนี้ยังมีสำนักงานการศึกษาคาทอลิก ซึ่งดูแลโรงเรียนหลายแห่ง มีสมาคมโรงเรียนเอกชนที่ดำเนินการโดยคณะนักบวช นอกจากนี้ยังมีเขตวัด ฆราวาสที่จัดตั้งขึ้นในกลุ่มพลดรภาพ
Las decanaturas, las comisiones de laicos que tenemos, hermandades.
เรามีกลุ่มและสถาบันอื่นๆมากมายที่อุทิศให้กับการดูแลบ้านส่วนรวมของเรา เราแบ่งปันกับกลุ่มต่างๆที่ทำงานระบบนิเวศ
Trabajando por el bien de la ecología.
ให้เราตระหนักในเรื่องระบบนิเวศนี้ ให้เราเติบโตในวัฒนธรรมนิเวศนี้
Cultura ecológica.
ขอให้เราเป็นผู้พิทักษ์ ผู้ดูแล เป็นชาวสวนของบ้านส่วนรวมของเรา